วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นายอรรถวิชช์ นาควัชระ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ หนึ่ง มอบหมายให้นายศิรเชษฐ์ วัฒนคณาเศรษฐ์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สี่ ประชุมชี้แจงและเก็บคำร้อง หนังสือยินยอมให้เข้าดำเนินการเพื่อก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยจะกาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดลำพูน โดยมีนายกุศล ยะทา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลาน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และราษฎรผู้ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการ เข้าร่วมประชุม ณ ศาลาวัดบ้านแม่ลาน หมู่ที่ สาม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ที่ประชุมราษฎรให้ความร่วมมือ และยินดีให้กรมชลประทานเข้าดำเนินการก่อสร้างโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยจะกาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีแผนก่อสร้าง สาม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ วันที่ สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นายนรเศรษฐ์ สองทอง ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบสี่ ได้มอบหมายให้นายสัญญา สุริวัล หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับนายอุทัย หงใจศรี หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมธรณีที่ สอง ส่วนธรณีวิทยา สำนักสำรวจด้านวิศวกรรมและธรณีวิทยา ลงพื้นที่ตรวจสอบและพิจารณาเสริมความมั่นคงลาดไหล่เขาบริเวณอพาร์ตเมนต์ฝั่งซ้าย งานก่อสร้างทำนบดินหัวงานและอาคารประกอบ โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอู อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นด้านที่มีการก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้น เพื่อมิให้เกิดการพังทลายของอพาร์ตเมนต์ อันเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่ออาคารระบายน้ำล้น และผู้ปฏิบัติงานสนาม โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอู อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แผนการดำเนินงานระยะเวลา เจ็ด ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีผลงานสะสมทั้งโครงการร้อยละ สี่สิบหก เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ สามารถเพิ่มความจุเก็บกักจากเดิม หนึ่งจุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น สิบจุดสี่หก ล้านลูกบาศก์เมตร และสามารถส่งน้ำโดยระบบท่อ เพื่อช่วยเหลือราษฎรหมู่ที่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก และ แปด ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ มีพื้นที่ชลประทาน หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไร่